วิใครก็แทงกูไม่หยุดเลยวะ
ไม่ติดแล้วเหรอ
ดีกว่าเพื่อนแม่ง แล้วพี่ก็ค่อยไปโหมด2ที่มันจะเฉพา
หายไปไหน
หาหนูไม่เจอดิ
ะตุ่มอ่ะ พี่ก็จะแค่ A S D W แล้วก็ R ก็ได้ R H อะไรเงี้ยให้มันสไลด์เร็วๆอ่ะ เดี๋ยวผมส่งของผมไปให้พี่ดู
ขึ้นมามันไม่เกิดตรงนี้หรอก อะไรหรอ
คนไทยหลอกกัน เอ้ยมี
ไม่ต้องนะพี่ขยับรถก่อน
โอเคว่าเข้ามาล่ะ
อย่าย้อนอยู่ในวง
เธอบอก
เอ้ยช่วยด้วยตรงทางไปเลเบลอ่ะ
เลย
Be your fair
ต้องตั้งไหนเขามันมีสามอันอ่ะ
ทักมา
เอ้ามันต้องกด K ย้าย world ด้วยเหรอ
ใช่พี่แล้วกดเคขยายเข้าไปก่อน
ใช่ครับ
ถามมันยังไงพี่ของพี่มันคนละยี่ห้อผมอะพี่
เจ้าซิม
แต่
เดี๋ยวไปกับพวกพี่ๆเขาก่อนนะเดี๋ยวพี่ไปหาเพื่อนพี่แป๊บนึง
ผมตั้ง AFD แล้วก็ R แล้วก็ H จะเป็น 0.1พี่ส่วนไอ้ตรงที่เป็นแบบไอ้ตรง
โอเค
อันแรกเท่าไหร่
พี่ว่างแชร์จอให้ผมดูไหม
ว่าง
โอเคลงมาเดี๋ยวแชร์จอผมดูก็ได้
มีคนมามีคนมา
เฮ้ยอันนี้ก่อน
ช่วยด้วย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 
เฮ้ยพี่เพชรเปล่าวะสีผมคุ้นๆ
เสร็จแล้วครับเสร็จแล้วครับ เสร็จแล้วครับเสร็จแล้วครับเสร็จแล้วครับ
อ้าว
ชาร์ก70เลเวลพี่ชาร์ก
อยู่สภาน้องมาดิ ในซอยสภา
70อยู่
พี่กายตายใช่ไหมนะข้างหน้าเร็วเนี่ย
จุดไหนต่อพี่เขา
ข้างหน้าเร็วพี่กายตายเปล่า
แล้วเหมือนจะได้สมอลเล่นะ
มีใครไปช่วยหรือยังอ่ะคนนั้นอ่ะ
พี่เพนเมื่อกี้ผมไปกดแท็บพี่
อุ้ยอุ้ยอุ้ย เดี๋ยวพี่ไปดูพี่กายบ้างนะ
โกอยู่อ่ะ
อยู่ตรงไหนอะ
ใช่ส่วนพี่เสียงเขาก็ได้ดูแป๊บเดียวมันไม่ได้อะไรหรอก
เดี๋ยวค่อย
พี่ไปตรงเรียข้างเลยไปก่อนนะ
เออ
ต้องไปนี่ไง
เพราะไปดูว่าพี่กายเขามีชีวิตอยู่ไหม
น่าจะด้องไปแล้วพี่
ไม่กดดีเลยน่าจะนิ่ง
แล้วไม่กดจีได้ด้วย
ขอโทษครับขอโทษครับ
มาผิดทางปะวะ
ไปได้ไปเลย
ไปแล้วรีบไป กูตั้งความฝันไว้ว่าจะรวยแต่อยู่กับสาวๆที่สวยๆ
ยุ่งมาก
ตุ่มมันแปลกๆอะพี่ตุ่มอะการกดอะ
เติมได้ปะ
ตอนเนี้ยกูรู้สึกว่าปุ่มมันไม่เหมือนมันต่างกันเยอะเกิน
มันไม่เหมือนคีย์บอร์ดแรกๆอะ
เต็มเลย
อะขนาดมันต่างกัน กูไม่รู้ว่ากดอะไรเป็นไหนอะ
ฮึบมีไหมนะคุณสกายนะ
ไหนอะสกายอยู่ไหนอะ
ลองมองว่าตายแต่ไหนเนี่ย
กดเกิดไปแล้วปะ
ตายเกิดใหม่แล้ว
อ้าวเกิดมาแล้วเหรอ
<laughs>
ใครไม่ได้เล่นรูทบล็อกจุด10ได้เนอะอีโค
เราต้องออกป่าวะเราเพื่อนออกไปแล้วเอ้ยแต่เราเล่นเรามาใหม่4 คนอะมันคือยังไงวะ เราต้องห้ามเล่นคนหนึ่งปะจุดน่ะ งงวะ
เอาแบบนั้นก็แบบนั้นไม่รู้อะแล้วแต่พี่อะ
กูไม่เข้าใจ
แต่โดนปรับแพงว่ะ
กูไม่เข้าใจกฎหมายด้วย
แต่โดนปรับแพงว่ะไปไป
ออกเถอะ
โดนปรับแพงไม่คุ้มไม่คุ้มไม่คุ้ม
พี่กายจุดไหนพี่กาย
เปลี่ยนชุดอยู่ครับตอนนี้เลขอะไรนะ
537ปะ
ใช่เออ
534ไม่ก็ 537เลยพี่
อ๋อ 532อันนั้นมันฮูดดำ532 534มั้งพี่
ไปไหนต่อพี่เขา
ไปลานสเก็ต
เห็นละ
แล้วกูตัดมันทิ้ง แล้วโซมาวี วีเฮียโซโซมา เฮ้ยช่วยจุดสิบเพื่อนก่อนไหมช่วยจุดสิบเพื่อนก่อนดีกว่า
ช่วยเพื่อนก่อนช่วยเพื่อนก่อนช่วยเพื่อน
ให้มันเล่นนมนี่
เฮ้ยระวังจะถีบให้
อันนี้ขายได้เลยพี่
ไม่รู้เพจอะ
พี่อันนี้แอบขายได้ปะ
ไม่รู้ว่ะ
ได้น้องได้น้องขายเลยขายเลยขายเลย
เดี๋ยวรอพี่ลากไอ้
หมดแล้วพี่
มั่นใจก็เล่น
<laughs> โอ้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 
ได้ประวัติศาสตร์ว่ะพี่ ที่เราอยู่ความหน้าความตาได้ขนาดนี้เป็นไปได้ไง
มีกี่คนวะเก้าใช่ปะ
ใช่เยอะกว่า airdrop อีก
ภาพหาดูยากนะผมก่อนภาพ
คนเท่าไหร่พี่คนเท่าไหร่คนเท่าไหร่คนเท่าไหร่พี่คนเท่าไหร่
หาดูยากนะ มันได้ร้านเดียววะถ้าจะไม่ผิดอะ
ใช่ได้ร้านเดียวพี่มีเก้าคน
หาดิหาดิหาดิ
คนละแสนอะ
100,000คนละ100,000
เรามาขนาดวะพี่ พี่จีที่พี่ส่งมาให้ผมอะ
เออ
อันไออันซ้ายสุดอะ ถ้าทุกไอตั้งทุกตุ่มให้เป็น 1.5 หรือ2แล้วแต่พี่เลยอันนั้นอะ
ไหนพี่ไหนไหนรถต้องมาคันไหนวะ
แต่ผมใช้ประมาณ 1.5ผมนะ
เออแล้วอันสองอ่ะ
อันสองผมใช้
พี่หล่อจะไปเล่นตรงไหนพี่
0.5 พี่ใช้ปรับให้เท่าๆกันเลย2
อันสาม
0 0.5 เท่าๆกันเลยนะ อันกลางกันขวาแล้วพี่ค่อยไปเลือกแบบอีกโหมดหนึ่งที่แบบเฉพาะตุ่มอะ
สองอันเหรอ เออ
พี่เอาสัก 0.7ทางซ้ายสุดอะอันซ้ายสุด
ไม่อีกตัวโคตรไวอ่ะ
0.7 ส่วน2กับ3 0.1พี่ คือไอ
0.5ใช่ป่ะไม่ใช่0.05ใช่ป่ะ0.5 ใช่ป่ะ
ใช่ใช่ 0.5 เพราะถ้าเกิดพี่เอา 0.05พวกเราพี่กดแท็บหรือกดชิปมันชอบหลุดพี่ถ้าพี่
พี่หล่อเล่นตรงซ้ายปะ อันซ้ายเห็นไหม
กดซ้ายไปน้อยไปอะ คือมันพี่ปล่อยนิ้วนิดเดียวมันหลุดเลย
อันซ้ายพี่อันซ้าย
ผมเลยให้พี่ไว้ 0.5 ไง
พี่หล่อเรียกอะไรพี่พี่หล่อ
อ่า593ครับติดอ่างอีก
แล้วพี่ต้องทำไงต่อนะ ตั้งทีละปุ่มเหรอแล้วปุ่มไหนพี่ควรตั้งปุ่มไหน
ใช่ตั้งที่ผมพี่ก็ตั้ง ผมตั้ง A S D W แล้วก็ R แล้วก็ H
เล่นอยู่รูทบล็อกใกล้ๆจุดสิบเมื่อกี้ปะ
A S
คือก็คืออารัม R แล้วก็
มีไหม
สไลด์
ตั้งเป็นเท่าไหร่
ผมตั้ง 0.7 อันซ้ายสุดนะ
ไม่มีนะตรงไหนอ่ะ
พี่หล่อตรงทาง
0.7
underground นะ
อ่ะฮะตรงรถไฟใช่ไหม
ผมมีสามนะมีสามนะข้างล่างอะ
รถไฟอะตรงรถไฟอะ
ข้างๆมีสามอะ ตรงเลเบลอะ
ผมอยู่ตรงหนามกอล์ฟนะสี่คน
ไปเติมตรงหนามกอล์ฟนะ
มาเลยพี่ครบพอดีถ้าพี่มา
ไป เดี๋ยวอยากจะเปลี่ยนกัน ว่าจะไม่อยากจะเจ็บตอนนี้ สเตเดียมขาดหนึ่งนะไอ้นั่นอะรถไฟอะ วิใครก็แทงกูไม่หยุดเลยวะ
ไม่ติดแล้วเหรอ
ดีกว่าเพื่อนแม่ง นี่เอ๊ะเย่ เธอมาเราแต่กูไม่รู้สึก <laughs> มาเช
ติดสถานะพี่กาย ขึ้นไป
ไม่รอแต่เธอจะมอง วิตายอู้รอด เพื่อนอยู่ไหนอีกวะ
เกือบหมดแล้ว
เธอกูง่ายเบจะไม่เห็นจะไล่ ฉันเม็ดดิ
อีกทีพี่
ตายไปแล้ว ไม่ใครวะ
หนึ่งคิวที่ได้มา
โอเค กูไม่ยินรอแต่เธอจะมอง เธอเลยแบบที่อยากจะลอง ชึบ
ผมให้
ไม่ได้ ฝากด้วย ไม่โดนบาไม่โดนผมกะไว้แล้วองศามันได้อยู่แล้ว
โอเค เกือบแตก
กูตาย
พี่กายเล่นเลย หลอกตา
เหวี่ยงปุ๊บรู้ปั๊บ
ปะสตัน
ยังลองสักครั้งหนึ่งรอสัมหารกูไม่นัดมึงเธอมาแล้วกูไม่รักเธอ
โอ้
พี่กายนาทีนี้ต้องมาเชียร์พี่มาแล้ว มาเชียร์พี่ต้องมาแล้วนาทีนะ
จัดไปสิ
นี่ <laughs> มีคนตายมีคนตายด้วยเลย เมดิก พี่กายกลับมาฝั่งนี้ก่อนพี่
ตายแล้วอุ้ยรอด
ช่วยแล้ว
มาเชียร์ อยู่ไหนวะมาเชียร์มาเชียร์ตัวร้าย โอ้โอ้
อะไรมาแล้ว
สวยสวยสวย
เจ้านุ่มนิ่มตายนะ
ตาย
อุ้ย ไม่หลบคลาสสิกกูอีกแยะ ตัวลันไปหน่อย บอกว่าผมไม่แค่โรแมนติกดอกไม้ที่เขามีก็มีแค่ออร์แกนิก ฉันไม่ต้องแพนิค ตัวติดกัน พึบ
ปิดได้ก็เอาว่ะ
<laughs>
ได้มันบู๊มาปิดหัวผมอะพี่หรอ
มึงก็ตายไง
อาชีตายนะ
พ้นทำลาย
ล่างไหนนะ
เธอน่ะไม่ได้เป็นแบบฉันคนที่เธอได้เจอก็ไม่ได้เป็นแบบฉันไม่ต้องรีบออกรีบไปช้าๆอาจจะมาหา ตอนอุ้ยตาย รอด เฮ้ยขนลุก
ผมเปลี่ยนมีดพี่หรอ แต่น่าจะไม่ทันนะ
โบ๊ะ ฮึบ
เกิด
เฮ้ยใครตายตรงไหนอ๋อคนละที่ เฮ้ยขนลุก กูเบี่ยงเยอะ
อุ้ยสวยเหลือข้างล่าง
พี่กายผมเอามีดเบิร์ดให้พี่รอผมแป๊บ
ก็ลงไปข้างล่างเลย
ไม่ได้ต้องทำ
ของหมดแล้วพี่ชายเหลือแต่เพนว่ะ
ก็สิ
อุ้ย ขอโทษครับ
มาเชียร์แล้วอึ๊บอู้ อู้
อุ้ยเท่มันมี
นาฬิกาแล้วมันจะเป็นได้เฟ
ไม่ใช่
อุ้ยไอแทง แขนด้วย แล้วมันจะแบบกูว่าละ อย่างแบบอยากก็ตาย เพราะกัญชาเลยครับแต่พาไปไหนก็พาไปชา ที่ก็ชิวะ วาง เพราะกัญชาเลยครับแต่พาไปไหนก็พาไป อุ้ยอะไรเนี่ยเต็มสปีดอะทำไมเขาถึงเรียกอะ
ล็อกเก็ตชุบเพื่อน
เฮ้ยสับคนชุบดิ นั่นแหละ ตายซะ เลือดสาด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  สวยพี่
อีโม
พี่กายตีพี่กายตี อุ้ยติดเลือดผมติดเลือด
เต้
โทษครับ เปิดดูคนเดียว
เอ้ย นิดเดียวนะนิดเดียวนิดเดียว
ต้องปั๊มยาพี่เบิร์ดเลย
อย่างไร
เอีย ก็เป็นตัวชื่อว่าเดี๋ยวเขาได้พอเฮ้ยพี่กาย โบ๊ะ โบ๊ะ วิ วิ ตัวแดมมี่ คุณมีเวลาสนุกอีก40วินะแต่คุณต้องว้าแวะดอกไปนะเว้ย ทุบไปพี่มือผมได้นะ <laughs> สวยพี่
สวย
จะตาย
มือผมได้มือผมได้นะสวยพี่ทุบไปทุบไปนั่นแหละทุบไปสวย
รอก่อนพี่รอ
คุณมีเวลา5วินะ5วินะ5วิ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 
กดเคออก
จบแล้ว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 พี่จบแล้ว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  ไอ้นมจบแล้ว
ยี่มันตรงแมปวะพี่ชาย
จบแล้วพี่จบแล้ว
โทษครับโทษครับ
ผมรู้เลยนมแม่งชุบลำอยู่ ทีมกันนะ
ตรงไหนอ่ะ
ลูกหนึ่งดีวะใช่ไหมลูกไหนคนเยอะ
ไหน
ด่วนเลย
แล้วไปไงอ่ะ
F 2ไงพี่ F 2ไง
อ่ะกดอะไรนะ
F 2 F 2 F 2ทำไมไม่วะไปวะ
แก๊งหนึ่งใช่ปะ
เฮ้ยอย่าลืมกดเคออกก่อนนะกดเคออกก่อนกดเคออกก่อนลูกหนึ่งลูกหนึ่งกดเคออกก่อนนะอย่าลืม
เอ้าแล้วกดวาร์ปไปแล้ว
ลูกหนึ่งใช่ไหมครับพี่ลูกหนึ่งใช่ไหม
ลูกหนึ่งครับลูกหนึ่ง
กดออกมาแล้วก็ไปไม่ได้บั๊กแล้วผมไปไม่ได้เด้อ
พี่มาได้พี่มาได้ กดออกอีกรอบนึงอ่ะกดออกแล้วไม่ใช่โผล่ตลาด ตลาดแล้วยังก็กดเข้าไปอีกรอบ
มันจะไปโผล่กระลาดกลางอ่ะ
ใช่โผล่ตลาดกลางแล้วก็ว่าไหม
คิดถูกคิดผิดนะ
ใช่ผมทำไม่ได้มันอยู่ที่เดิม
เดี๋ยวนะมีแค่เรา
โอ้โห
แค่นี้เอง
กับเขาเหรอ
เออ
นึกว่ามีคนอื่นด้วย
ใครเลือกลูกอะพี่ใครเลือก
ขอโทษเว้ยกูนึกว่ามีคนอื่นด้วย
เลือกลูกสวยชิบหาย แต่ถ้าชนะได้มันน่ะ
อีอยากขอโทษเว้ย
ตายเยอะได้
แล้วมันบอกโอ้ชิ ดูมันหมด
พี่ปิดให้หน่อยพี่ปิดให้หน่อยบนหิน
เกือบตายเลย ชาร์กสู้เขาลูก
คนเดียวสองคนพอ
เอีย ขอโทษเว้ยนึกว่ามีคนอื่นด้วยลูกหนึ่งอ่ะ ไอเราก็นึกว่ามีคนอื่นด้วยดีขอโทษ
ว่าแล้วเรื่องของ
ก็ว่าทำไมลูกหนึ่ง
กะ แต่นี่
หนึ่งเต่าเขาก็ยืนอยู่อ่ะ
ผมนึกว่ามันมีเอ้ยคนน้อยเว้ยแบบอะไรเงี้ยไปเอ้า
ไม่
คนน้อยเพราะเต่าอยู่
พี่ว่ามาสีดำเต็มเลยนะพี่ไม่เห็นเหรอ
พี่ว่ามาตอน10 วิสุดท้าย
คอนเทนต์จัดคอนเทนต์จัดเลย
พี่ว่ามาตอน10วิสุดท้ายเลย
ที่เรามีใครอยู่ตรงรูทบล็อกอีกไหม
แต่ไหนแล้วไม่ใช่ว่าเขานี่เหรอเขามี
นี่อยู่รถบอกนะ
เขาเห็นบอกมี
เขามี story กับใคร
กับ quest สีดำเหมือนกัน
เป็นไรนะ
พี่อยู่อันนี้พี่มีรถแล้วพี่มีรถแล้ว ครับของก่อนเมื่อกี้ของหมด
จบไปโล ลูกกับตายใครจะโล สบายดีไหมครับสบายเรื่อยๆน้องอันนี้พี่มาขายเงินเนี่ยที่มิดอ่ะ ได้วันละ100วันละ200-300ก็ดีอยู่ เองเป็นไงบ้างไงอยู่แฟมยูใช่ไหมที่เห็น ที่ติดตามอยู่นะ ยืนยาวนอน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  มีตอรี่กันไม่ใช่เหรอวะ